ท่านผู้ฟังครับสงครามในโลกของเราปัจจุบันนี้มีเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับระหว่างสงครามแขกอินเดียกับปากีสถานก่อนหน้านี้มีสงครามรัสเซียยูเครนและก่อนในตะวันออกกลางอิสราเอลก็กำลังถล่มฮูตีเป้าหมายต่อไปก็คืออิหร่านสถานการณ์สงครามแขกอินเดียปากีสถานปะทุขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาอินเดียเปิดปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงมีปฏิบัติการทางอากาศด้วยล่าสุดมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินอินเดียโดนสอยไปแล้วร่วงแล้วห้าลำสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในเอเชียกลางกันบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับสงครามแขกตอนนี้มันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับสงครามแขกระหว่างอินเดียกับปากีสถานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหกชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจังแล้วล่ะครับหลังจากเหตุการณ์ที่มันผ่านเกิดขึ้นเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาการปะทะกันก่อนหน้านี้มันก็เป็นการเกิดขึ้นประปรายตามแนวชายแดนนะครับมีการใช้กระสุนปืนไรเฟิลประจำตัวนี่แหละครับซึ่งมันก็มีการปะทะกันตลอดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนแล้วนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามันมีรายงานนะครับว่าอินเดียนั้นเปิดปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธโจมตีจากภาคพื้นดินนี่แหละครับโจมตีเข้าไปในสถานที่หลายแห่งของแคว้นแคชเมียร์ซึ่งอยู่ในความคุ้มครองของปากีสถานขณะเดียวกันก็มีการเปิดปฏิบัติการทางอากาศเกิดขึ้นด้วยท่านผู้ฟังครับการปะทะกันรอบใหม่ระหว่างอินเดียปากีสถานซึ่งครั้งนี้นี่นะครับมันนับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับหลังจากที่ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับซึ่งความขัดแย้งล่าสุดนั้นมันเกิดขึ้นเรื่องราวมันเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาจากการที่กลุ่ม รัชกันอีดอยบาเนี่ยนะครับกราดยิงนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวฮินดูทำให้มีมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก รายที่เมืองพาฮานพาฮานแกมนะครับเมืองตากอากาศสำคัญของแคว้นไครเมียในส่วนการควบคุมของอินเดียเรียกได้ว่าข้ามเส้นควบคุมมาแล้วก็กราดยิงนักท่องเที่ยวชาวฮินดูนะครับหลังเกิดขึ้นหลังเส้น Line Control นับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการปะทะกันอยู่เนืองๆตามแนวพื้นที่ชายแดนโดยใช้ปืนเล็กขณะเดียวกันนะครับหลายฝ่ายก็มีความวิตกกังวลนะครับว่าเหตุการณ์มันอาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่อันเนื่องมาจากว่าทั้งสองฝั่งนี่แหละครับมีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่ขณะที่ปากีสถาน ประกาศใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและก็พร้อมจะใช้งานปากีสถานนั้นมีหลักการใช้นิวเคลียร์ก็คือยิงก่อนแล้วเจรจาทีหลังไม่เหมือนประเทศอื่นๆซึ่งจะมีการอาจยับยั้งชั่งใจกันมากกว่าแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์อินเดียปากีสถานในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์นี่แหละครับเกรงว่าถ้าเผื่อไม่ยับยั้งชั่งใจนี่แหละครับหายนะมันจะตามมาทั้งสองฝ่ายขณะที่อินเดียนั้นก็ประกาศแก้แค้นนะครับปูนแดงกาหมายหัวปากีสถานเอาไว้เรียบร้อยแล้วแหละครับและทุกฝ่ายก็เชื่อว่า มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนอินเดียนั้นจะต้องถอนแค้นอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายก็มีการประลองกำลังกันในเรื่องของการทดสอบการใช้อาวุธนะครับการใช้กำลังทางเรือมีการทดสอบการใช้ขีปนาวุธทั้งสองฝ่ายเรียกได้ว่าทดสอบข่มขู่กันขณะที่ทั้งกระบวนรถถังยานเกราะกำลังพลต่างๆนี่แหละครับก็มีเตือนอาการเคลื่อนขบวนเข้าประชิดชายแดนในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนี่นะครับพร้อมที่จะประลองกำลังห้ำหั่นกันอีกครั้งหนึ่งในสงครามครั้งที่สามของทั้งสองฝ่ายซึ่งเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ปากีสถานนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการอย่างออกนอกหน้าออกตานะครับจากประเทศจีนเพราะว่ามันมีเครื่องบินขนส่งของจีนนี่เลยครับบินเข้ามาขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาที่ปากีสถานหลายเที่ยวนะครับหลายครั้งคาดหมายนะครับว่ามันน่าจะมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล พี แอล สิบห้า ตัวธงอาวุธตัวธงของกองทัพจีนนะครับอาวุธตัวเก่งจากกองทัพจีนนี่เลยครับส่งมาด้วยขณะที่จีนนั้นก็ประกาศด่วนนะครับจะส่งสเตล เจ สามสิบห้า เร่งด่วนก่อนกำหนดซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นไปได้การเร่งด่วนการมาของ เจ สามสิบห้า นี่แหละครับ จีนนั้นดูเหมือนต้องการใช้สนามทดสอบสงครามแขก อินเดียปากีสถานครั้งนี้นี่นะครับในการทดสอบอุปกรณ์ต่างๆอาวุธต่างๆเพราะว่ามันจะถือเป็นการทดสอบในสนามจริงทดสอบการใช้งานจริงโดยเฉพาะบทบาทที่มีสำคัญที่สุด เจ เอฟ สิบเจ็ด กับ พี แอล สิบห้า นี่แหละครับกำลังแสดงบทบาทเป็นสำคัญในการที่จะไปต่อกรกับอาวุธของทางฝั่งอินเดียเพราะถ้าเผื่อมันประสบความสำเร็จนี่แหละครับมันสามารถทำลายศัตรูอาวุธของศัตรูต่างๆได้จะทำให้จีนนี่แหละครับมูลค่าอาวุธของจีนนั้นมันเพิ่มขึ้นในตลาดเนื่องจากความสามารถที่มันปรากฏในสนามรบซึ่งดูเหมือนจีนตอนนี้ต้องการการรับประกันการทดสอบประสิทธิภาพจากสนามจริงนี่แหละครับในเรื่องของการค้ำประกันอาวุธของจีนซึ่งมันจะทำให้การตลาดของจีนนั้นมันมีมูลค่ามากขึ้นท่านผู้ฟังครับการมาของอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนจำนวนมากทั้งเครื่องบิน เจ สิบเจ็ด นะครับขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า รวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆนี่แหละครับมันจะกลายเป็นสนามทดสอบจริงของอาวุธจีนอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน หลังจากซุ่มผลิตมานานนะครับแต่ยังไม่มีสนามใช้งานจริงๆสักทีและสนามสงครามอินเดีย ปากีสถานนี่แหละครับโดยเฉพาะอินเดียนั้นเป็นคู่ศัตรูคู่แค้นของจีนมายาวนานมันจะกลายเป็นเป้าทดสอบจริงในครั้งนี้เรียกได้ว่ายิงนกจีนครั้งนี้ยิงนกทีเดียวได้นกหลายตัวเลยเลยครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ ท่านผู้ฟังครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหกชั่วโมงที่ผ่านมานี่เลยครับอินเดียเปิดปฏิบัติการซินดูนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งเพิ่งประกาศความสำเร็จในการปฏิบัติการระยะแรกไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาและพร้อมจะปฏิบัติการในระยะที่สองต่อไปโดยการโจมตีเป้าหมายหลายจุดในพื้นที่ปากีสถานนี่นะครับโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายมีรายงานการยิงปะทะกันอย่างรุนแรงที่แนวหน้าแนวเส้นควบคุมและดูเหมือนว่าการตอบโต้จากปากีสถานนี่เลยครับมันจะมีขนาดใหญ่กว่าการโจมตีครั้งแรกของอินเดียเสียด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าอินเดียนี่นะครับ การโจมตีการโจมตีที่หนักหน่วงอินเดียนี่นะครับอาจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีที่หนักหน่วงและใหญ่กว่าที่ปากีสถานตอบโต้อยู่ในปัจจุบันอันเนื่องมาจากอินเดียนั้นมีขีปนาวุธพิสัยไกลในการใช้งานมากมายนะครับขณะที่ปากีสถานนั้นก็จะมีความเสียเปรียบในเรื่องของขีปนาวุธซึ่งอินเดียนั้นอาจจะเสียเปรียบเรื่องเดียวถ้าเทียบกับปากีสถานนั่นก็คือเรื่องของกองทัพกองทัพอากาศและผลของการโจมตีและลอกแรกจากปฏิบัติการซินดูนั้นดูเหมือนว่าอินเดียนั้นจะประกาศการโจมตีเก้าจุดในพื้นที่ต่างๆของ ปากีสถานโดยขีปนาวุธต่างๆนั้นยิงจากพื้นที่ของอินเดียตั้งแต่ค่ำคืนวันพุธที่เจ็ดที่ผ่านมาขณะที่ทางฝั่งของปากีสถานนั้นก็รายงานนะครับว่าถูกโจมตีเป้าหมายห้าแห่งมีผู้เสียชีวิตสามรายในแคว้นแคชเมียร์โดยเฉพาะพื้นที่ควบคุมของในพื้นที่ควบคุมของปากีสถานโดยเฉพาะที่เมืองฮาวันบูนี่นะครับในรัฐปัญจาบปฏิบัติการซินดูในครั้งนี้ของอินเดียนั้นมีการใช้งานทั้งขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้นนี่แหละครับและมีปฏิบัติการทางอากาศร่วมด้วยอย่างที่เรารู้กันนี่แหละครับในเรื่องของเครื่องบินรบทางฝ่ายของปากีสถานนั้นจะมีความได้เปรียบกว่าอินเดียโดยเฉพาะครั้งนี้ปากีสถานจะใช้บริการของเครื่องบินจีน เจ เอฟ สิบเจ็ด เข้าคู่กับอาวุธอากาศสู่อากาศ พี แอล สิบห้า ของจีนซึ่งมันจะเป็นสนามทดสอบอาวุธของจีนในสนามรบในสภาพจริงครั้งแรกนี่นะครับด้วยขณะนี้ทางฝั่งอินเดียนั้นก็น่าจะพึ่งอาการขึ้นบินของเครื่องบินทั้งลาฟานอาจจะมีซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ หรือไม่ก็จากัวนั่นแหละครับรวมถึงขีปนาวุธนั้นอาจจะใช้ขีปนาวุธอินเดียซึ่งยังคาดเดาไม่ได้ว่าจะมีการใช้รุ่นไหนนะครับซึ่งการปะทะกันครั้งแรกของกองทัพอากาศทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ เดาได้ไม่ยากครับว่าเครื่องบินรบของอินเดียนั้นจะเป็นเหยื่อของขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า อย่างแน่นอนโดยมีรายงานนะครับว่าก่อนหน้านี้มันตกไปแล้วสองลำล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินรบของอินเดียนั้นถูก ยังถูก ยิงตกไปแล้วห้าลำและหนึ่งในนั้นมีรายงานนะครับว่า เจ สิบ ซี นี่แหละครับของปากีสถานยิงเครื่องบินจากัวของอินเดียตกด้วยขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า โดยสื่อของอินเดียเนี่ยครับออกมายืนยันว่าเครื่องบินดังกล่าวนั้นเครื่องบินจากัวลำดังกล่าวนั้นถูกยิงตกในโดยเครื่องบินของปากีสถาน ล่าสุดนี่ครับมันก็ได้รับรายงานการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากสื่ออินเดียเนี่ยนะครับถึงการตกของเครื่องบินอินเดียแล้วสามลำในแคว้นซัมมูของแคชเมียร์ใน คลิปนี่แหละครับเราจะเห็นนะครับเศษซากของเครื่องบินรบขณะที่ทางการอินเดียนั้นกำลังเข้าปิดสถานที่ดังกล่าวท่านผู้ฟังครับคาดหมายนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าจะเป็นครั้งแรกในการปะทะกันทางอากาศและการสูญเสียเครื่องบินนี่แหละครับคงทำให้อินเดียนั้นต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละครับในเรื่องของเครื่องบินรบเพราะถ้าเผื่อความสูญเสียนั้นมันเกิดขึ้นจริงอินเดียนั้นต้องไปแก้ไขแล้วล่ะครับและนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการการโจมตีรอบที่สองซึ่งก็คงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าอินเดียนั้นเป็นประเทศขนาดใหญ่มีอาวุธเยอะนะครับคงไม่ยอมเสียหน้าให้ปากีสถานอย่างแน่นอนสงครามแขกตอนนี้มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ